สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ FC ชมเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญนะครับ ที่ได้รับความนิยมและศรัทธามากๆนะครับ จะว่ามากถึงมากที่สุดก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือองค์เกจินะครับ หลวงปู่สวงนะครับ บายเต็กเจียหลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ ผมจะให้ชมใกล้ๆแล้ว FC จะบอกเลยว่าอ๋อรุ่นนี้นี่เองนะครับ นั่นก็คือเหรียญที่เป็นรูปไข่นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่สวงนะครับ เต็มองค์นั่งราบกับพื้นนะครับ และมียันต์ปรากฏอยู่อย่างชัดเจนนะครับ ที่ด้านซ้ายนะครับ และด้านล่างจะได้ข้อความหลวงปู่สวงนะครับ แต่เหรียญนี้ FC ลองสังเกตตามผมนะครับ เห็นไหมครับ เวลากระทบกับแสงไฟจะมีเงานะครับ เพราะเหรียญนี้คือเหรียญเนื้อทองแดงขัดเงานะครับ งดงามมากๆนะครับ เหรียญองค์หลวงปู่สวงรุ่นนี้ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญประทับรูปภาพของวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษไว้ตรงกลางเหรียญ จะได้ข้อความเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษงดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆ และจะบอกเลยนะครับว่าได้รับความนิยมมากๆถึงมากที่สุด ผมจัดส่งเหรียญรุ่นนี้ไปให้กับ FC ทั่วประเทศหลายท่านแล้วนะครับ และก็มี FC ที่จองไว้เรื่อยๆนะครับ มีการเช่าบูชาแบบต้องจองนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเหรียญในรายการนี้มีจำกัดมากๆ FC หลายท่านก็เช่าบูชาไปแล้วหลายท่านนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ สวัสดีครับ